คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้กับผมนะฮะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะกับเราจะส่งวันที่ 25 เมษายน 2565 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นล๊อตส่งกองถ่ายนะครับบริษัทโพลิเซียมนะครับนะ ก็เป็นกองถ่ายนะครับที่สั่งเข้ามานะครับ เป็นล็อตนี้เป็น 1911 นะครับ ทั้ง 6 ตัวแล้วก็เป็น Zoraki M906 นะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นโคร Umarex นะครับนะทั้ง 3 ตัวเลยนะครับแบรนด์ Umarex เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นโครนะครับนะตัวนี้จะอย่างที่บอกไปหลังอ่อนจะไม่มีนะฮะแบรนด์ Umarex จะไม่มีหลังอ่อนนะครับแล้วก็ตัวคันแขวนสไลด์เนี่ยเขาจะไม่ได้แขวนด้วยตัวคันแขวนนะครับนะคันแขวนก็ทำหลอกมาเฉยเขาจะแขวนด้วย magazine ของเขาเองนั่นเองนะฮะจะต่างกับตัว AKSA นะครับที่ราคาเบากว่าแต่ว่ามีทั้งหลังอ่อนแล้วก็จะแขวนด้วยตัวคันแขวนสไลด์ของเขาเลยนะครับนะก็ระบบเต็มนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นลิขสิทธิ์นั่นเองเป็นโครนะครับเกอร์เมนนะครับ 911 A1 นั่นเองนะฮะ นี่บอกไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Zoraki M906 นะครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่าง Umarex กับตัว AKSA 1911 นะฮะความแตกต่างก็คือความหนาละ1นะฮะความหนาคือ AKSA จะหนากว่านะครับจากความสัมผัสนะหรือว่าในการมองเนี่ยจะเห็นได้เลยได้ชัดเลยนะครับว่าตัวของ Umarex เนี่ย จะค่อนข้างที่จะบางกว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับนะบางกว่าเห็นได้ชัดเลยแหละเทียบกันดีๆเห็นปะ จะเห็นได้ชัดเลยนะว่าบางกว่าจริงๆนะครับมันมีบางกว่าจริงๆนะฮะ แล้วก็เรื่องระบบ safe เนี่ยตัว ตัวเขาจะทำออกมาเป็น safe เดี่ยวเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับนะเหมือนกันส่วน magazine เนี่ยตัวที่ปิดสนิทก็จะเป็น AKSA นะครับแต่ ของ Colt Umarex เนี่ยก็ยังมียื่นออกมาหน่อยนะครับนะก็จะมีความเหลื่อมล้ำนิดนึงนะฮะแล้วรวมถึงตัวของ AKSA เนี่ยก็จะมี หูคล้องนะครับไว้กันขโมยนั่นเองนะครับนะไว้คล้องกับสายคาดเอวนะฮะเป็นสปริงนะครับสายสปริงก็มีมาให้นะครับนะส่วนอันนี้ไม่มีนะฮะหลังอ่อนไม่มีนะครับแล้วก็แขวนด้วย magazine เดี๋ยวมาลองดู นะฮะนี่นะครับอันนี้คือการแขวนด้วย magazine นะครับอันนี้คือการแขวนด้วยแม็ก คันแขวนสไลด์จะมีความแตกต่างกันนะครับเห็นไหม ความแตกต่างของคันแขวนสไลด์ทั้งสองแบบก็คือเห็นไหม ร่องอยู่นี่นะครับแต่เขาแขวนด้วยแม็ก ก็คือค้างเหมือนกันแต่จะค้างไม่สุดเหมือนกับลูกแจมนั่นเองนะฮะจึงมีปัญหาที่ทำให้ลูกแจมบ่อยนั่นเองนะครับอย่างที่ผมก็เคยบอกทางกองถ่ายไปแล้วล่ะว่าตัวนี้มันจะติดขัดตรงเรื่องแจมแต่ถ้าชอบในแบบที่แบบรูปทรงนะก็จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าเป็น เรื่องการยิงแล้วมันติดแจมเนี่ยตัวนี้จะแจมบ่อยนะต้องบอกตรงๆ Umarex แพงด้วยแต่ว่าจะแจมบ่อยนะครับนะ ผมทดสอบมาแล้วจากการที่ผมทดสอบนะแจมจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้ที่เขาไม่แจมคือรังเพลิงเนี่ยสังเกตไหมมันกว้างเลยเพราะว่าแม็กก็อยู่ตรงนี้การคัดออกมาเนี่ยมันก็จะกว้างแต่ถ้าตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับ มันก็กว้างแต่ว่ามันจะไปติดกับขาเกี่ยวนะครับเห็นไหมมันจะไม่เต็มร้อยอ่ะนะฮะเห็นไหมสังเกตดูไหมว่าลิ้นแม็กตรงไหนมันเข้าลึกกว่ากันนะครับ เห็นไหม แม็กของตัวนี้จะยังไม่เข้าสุดแต่ตัวนี้เข้าไปลึกค้างๆกับรังเพลิงเลยใกล้ๆกับรังเพลิงเลยนั่นเองนะครับและทางขึ้นของเขาค่อนข้างที่จะ smooth กว่ากับตัว Umarex Umarex เนี่ยค่อนข้างที่จะมีขอบที่จะ กัน ไว้ค่อนข้างที่จะ ยืดออกมาแบบกินประมาณนี้นะเขาไม่ได้เต็มช่องนะถ้าจะเต็มช่องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับดึงมาสุดเนี่ยถ้าเต็มช่องก็จะอย่างเงี้ยเขาเรียกเต็มช่องนะครับ แต่เวลาแขวนเขาแขวนด้วย magazine ไงเขาไม่ได้แขวนด้วยคันแขวนนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรา นะครับถ้าเราแขวนด้วย magazine สมมติลูกหมดไปแล้วนะครับลูกหมดไปแล้วแขวนด้วย magazine เนี่ยไม่สามารถถอด magazine ออกมาได้เลย เห็นไหมผมกดแล้วนะ เพราะว่าเราจะต้องดึงเหมือนเขาบังคับให้เราดึงมาแขวนคันแขวนสไลด์เองอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่จะถอด magazine นะฮะอันนี้คือเป็นจุดด้อยของ Colt Umarex นั่นเองนะครับนะ หลายคนบอก Umarex ดีนะดีก็ทดสอบนะครับผมไม่รู้ว่าคุณจำมาจากไหนคุณได้ทดสอบจริงหรือยัง <laughs> นะฮะนะผมไม่รู้นะแต่จากที่ผมขายมานะครับนะ Umarex เนี่ยค่อนข้างที่จะแจมบ่อยต้องพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆเลยนะครับว่ามันแจมบ่อยแต่ผมก็บอกทางกองถ่ายไปแล้วนะครับ นะไม่ใช่ว่าไม่แจ้งและราคาสูงกว่าด้วยนะครับสูงกว่า AKSA ผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อ AKSA นะ AKSA มันก็ติดเหมือนกันเพราะว่าลูกเนี่ยมันเลือกเฉพาะลูกปลอกเงินนะครับมันไม่ได้เอาปลอกทองได้นะครับปลอกทองก็ติดเหมือนกันผมพูดตรงๆแต่ ความ smooth ความแขวนขาคันแขวนสไลด์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านั่นเองนะครับมีหลังอ่อนด้วยนะครับนะระบบหลังอ่อนค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับอันเนี้ยนะครับนะสมมุติว่าถ้าผมขึ้นลำเนี่ยนะนกแล้วไม่ได้ขึ้น safe เดี่ยวนะครับถ้ากดลั่นไกลไปนิดนึงเนี่ยก็คือลั่นเลยนะผมบอกเลยนะ เนี่ยแต่เนี้ยลั่นไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับนะเราไปถอด magazine ก่อนนะครับนะมันจะเป็นระบบของเขานะครับถ้าเราขึ้นลำเนี่ยสมมุติว่าไม่ได้กดหลังอ่อนนะ เห็นไหมคุณเห็นความต่างไหมสมมติว่าผมขึ้นลำนะครับนะ แล้ว safe เดี่ยวไม่ได้ขึ้น มันลั่นได้เลยนะครับแต่แตกต่างจากคูอาร์เอสอาร์กับคูเซนะคูเซก็เหมือนกับเอสอาร์นะแตกต่างกันนะครับสมมุติว่าขึ้นลำนะครับ safe เดี่ยวก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนกันแต่ นั่นลั่นไม่ได้นะครับเพราะว่าหลังอ่อนเราไม่ได้กดนั่นเองนะครับเป็นระบบหลังอ่อนนั่นเองนะฮะแต่ว่า safe เดี่ยวเนี่ยมันเหมือนกันนะ safe เดี่ยวเนี่ยมันเหมือนกันนะค่อนข้างจะลื่นนะขออภัยนะครับ safe เดี่ยวเนี่ยจะเหมือนกันนะครับถ้าเราขึ้นลำนะสมมติ double single เนี่ยนะ ขึ้น safe เดี่ยวเนี่ยปุ๊บนะครับนะขึ้น safe เดี่ยวทั้งคู่นะ ก็ไม่สามารถลั่นได้เลยทั้งคู่นะ เห็นไหมขนาดให้กดหลังอ่อนก็ไม่ลั่นตัวนี้ก็เหมือนกันได้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับ safe เดี่ยวลงมาปุ๊บปุ๊บนะครับ ลั่นได้เหมือนกันนะครับความเหมือนที่แตกต่าง <laughs> ความเหมือนที่แตกต่างอยู่นะมันก็มีความแตกต่างนะครับอย่าง EP นี้นะครับก็คือผมส่งกองถ่ายเนาะก็ต้องเช็คนะฮะปืนทุกตัวก็ต้องเช็คอยู่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกตัวนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะแจมบ่อยนะครับคือมีพี่เอกคณากรนะครับสั่งซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะกองถ่ายเหมือนกันนะครับพี่เอกก็จะไปถ่ายหนังแล้วมันแจม <laughs> สรุปแล้วยิงแล้วมันติดนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยตัวนั้นนะฮะแต่ว่าแกก็สะสมไปนะครับเพราะว่ามันสวยทรงมันได้นะครับ ก็ต้องขอโทษพี่เอกด้วยเนาะเพราะว่ามันแจมจริงๆนะครับผมก็บอกไปแล้วแล้วตัวนี้เขาจะมีตัว ล็อกรังเพลิงมาให้นะฮะตัวล็อกรังเพลิงยังไงนะครับนี่นะครับเวลาเราจะล็อกรังเพลิงเนี่ยเราขึ้นไม่ต้องสุดนะครับใส่ลงไป ปล่อยสไลด์นะครับประมาณนี้เห็นไหมขาเกียร์ปอกเขาจะยืดออกมานะครับทำให้เรา แต่สมมุติเราขึ้นลำนะครับเราลดนกได้นะครับนะเราลดนกเลยนะครับแล้วลดนกไม่ได้เนี่ยมันก็คือมันเข้าไม่สุดนั่นเองนะครับเราต้องดึงสไลด์กลับมาหนึ่งทีนะครับนะแล้วก็ปรับ 1D นะครับ ปึ๊บ อ่ะตัวเนี้ยค่อนข้างจะลั่นยากนะตัวเนี้ยนะ เนี่ยก็คือมันขึ้นไม่สุดนั่นเองเดี๋ยวผมจะขอคืนอันนี้ก่อนนะครับ นะครับ อ่ะโอเคสุดละ ก็คือตัวนี้นะครับมันจะต้องขึ้นให้สุดนะถ้าขึ้นไม่สุดเนี่ยมันบอกแล้วว่าแบรนด์ตัว Umarex เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะรีวิวให้ดูนะครับ ไอคนที่บอกว่าราคาสูง Umarex คุณเคยเล่นจริง ๆ หรือยัง <laughs> นะผมต้องบอกก่อนนะผมไปอ่านในพันทิปนะผมเห็นแนะนำเป็น Umarex กันหมดเลยนะฮะเพราะมีลูกค้าถามว่าเป็นตัวบรูนี่ดีไหมบรูนี่ก็แจมนะผมบอกเลย สิ่งที่ดีที่สุด 1911 ตอนนี้คือคูเซนะผมกล้าพูดเลยว่าคูเซเนี่ยดีที่สุดในราคา 1911 แบล้งค์กันนะเฉพาะแบล้งค์กันนะผมกล้าพูด 100% เลยว่าคูเซดีที่สุดนะผมกล้าพูดเลยเพราะว่า1คูเซเนี่ยยิงได้ทั้งปลอกเงินและปลอกทอง นะ2 ยิงแล้วคัดปลอกแน่นอน <laughs> คัดปลอกแล้วก็ค้างสไลด์ด้วยนะครับนะไม่ว่าจะตัวสั้นตัวยาว ถ้าไม่ค้างก็ไขจุกเข้าไปลึกๆค้างแน่นอนนะครับนะคูเซเนี่ยผมทดสอบมาเยอะแล้ว แต่ AKSA เนี่ยยังมีการแจมอยู่นะครับนะต่อแล้วก็อย่างหนึ่ง magazine เนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกลูกเป็นลูกปลอกเงินนะครับปลอกทองนี่คือติดแน่นอน ยิง2-3นัดแจมเหมือนกันเหมือน Umarex เลยนะครับแต่ว่าระบบดีกว่าตรงที่มีหลังอ่อนให้นะครับนะก็ราคาถูกนะครับราคาถูกกว่า คูเซเพราะว่ามันให้มาถึง2แม็กเลยนะครับราคาก็ถูกลงกว่าด้วยนะครับแต่ของคูเซเนี่ยที่ราคาสูงแต่คุณภาพนะผมบอกเลยคุณภาพจริงนะครับอย่าง Umarex เนี่ยเขาได้ที่มันราคาสูงผมต้องเข้าใจนะว่าหนึ่งเลยมันเป็นแบรนด์เยอรมันแล้วก็มัน ลิขสิทธิ์แท้นะฮะค่าลิขสิทธิ์เขาค่อนข้างที่จะสูงนะลิขสิทธิ์แท้ของโค้เลยนะนี่ได้ตาโคของแท้มาเลยจริงๆนะอันนี้ของโคแท้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยการคัดปลอกเลยแล้วกันนะครับนะผมจะคัดปลอกกับตัวแรกเลยนะครับกับโค Umarex นะครับอย่างระบบของเขาเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเขาคัดด้วยลิ้นนะครับเห็นปะขวางสไลด์ด้วยลิ้นนะครับก็คือถ้าเราจะถอด magazine เนี่ยมันจะถอดไม่ได้ จะต้องดึงขึ้นมาแล้วก็ ดันคันแขวนสไลด์ขึ้นมาแล้วก็ถอดถึงจะได้นะครับปรับลงนะครับนะสไลด์ก็ไม่ติดขัดนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เสี่ยงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันดึกดีนะครับนะมัน โยกขึ้นมาได้นะครับเวลาเรายิงเนี่ยผมกลัวที่ว่ามันจะขึ้นมาติด ตรงร่องคันแขวนเองก็มีนะครับนะกับของพี่เอกธนากรเคยมีไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่มีหลังอ่อนนะลั่นไกได้เลยนะครับนะเห็นไหมถ้าเราขึ้นหลับที่คือลั่นไกได้เลยนะครับนะแต่ถ้ามี safe เนี่ยมันมี safe อยู่นะครับลั่นไม่ได้ปรับ safe ลงถึงจะลั่นได้นั่นเองเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับอย่างตัวปืนเนี่ย <coughs> เขาจะเหมาะกับปลอกทองมากกว่าปลอกเงินนะแต่ผมจะลองใส่ปลอกเงินให้ดูแล้วกัน3นัดนะฮะ นะ Umarex เนี่ยเขาจะชอบปลอกทองมากกว่าปลอกเงินปลอกเงินมันจะยาวแล้วมันจะทำให้ยิ่งแจมนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าช่องรังเพลิงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กอยู่แล้วเมื่อแขวนกับ ตัวลิ้นแม็กนะครับจะไม่เหมือนของ AKSA นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะติดไหมนะฮะนะ มาลุ้นกันนะครับขึ้นลำโอเค1 2 3 4 5นะครับก็ไม่ติดนะถ้าดึงแรงๆถ้าดึงแรงๆแต่ถ้ายิงมันแรงอยู่แล้วนะครับน่าจะไม่ติดนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะถ้าแขวนสไลด์แล้วเราต้องดึงขึ้นมาหน่อยให้ตัวคันแขวนมันขึ้นมาแขวนตรงร่องของเขานะครับเราถึงจะถอด magazine ได้นะฮะ แล้วก็ปรับสไลด์ลงนะครับดึงช่วยนิดนึงนะฮะนะ safe เดี่ยวมีนะครับลั่นไม่ได้ปรับลงนะครับลั่นได้นะครับโอเคตัวแรกผ่านไปเนาะ ต่อมาตัวที่2นะครับตัวที่2นะฮะก็ เหมือนกันนะครับจะเหมือนกันระบบเหมือนกันมาแขวนด้วยลิ้นแม็กนะครับเราจะต้องดึงขึ้นมาอีกนะครับเพื่อจะแขวนด้วยคันแขวนแล้วก็ถอด magazine นะครับปรับลงนะครับดึงช่วยนิดนึงนะครับหรือก็ถอดตอกไหนก็ได้นะครับตอกได้นะครับนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมพอมันขึ้นมาเกี่ยวนิดเดียวเนี่ยมันจะติดนะครับนะอย่างนี้นะโอเคถ้าอย่างนี้โอเคแต่ถ้ามือเราไปโดนเกี่ยวนิดเดียวเองนะ เห็นไหม เห็นไหมการจับปืนการ grip ปืนมีผลต่อการทำให้ตัวนี้แจมนะครับนะ grip ปืนมีผลนะผมบอกก่อนนะเนี่ยสมมุติเรา grip ไว้อย่างนี้นะครับ magazine ไม่มีนะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แจมเองนะครับแต่ถ้าเรา grip ปืนแบบถูกวิธีนะครับ grip ปืนทาบไปกับกรงไก เห็นไหม ไม่ได้ไปดันตัวคันแกะมันก็จะไม่แจมนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะแล้วก็มี safe เดี่ยวนะครับลั่นไม่ได้ปรับลงนะลั่นได้ double single ได้นะครับนกยิงได้ อ่ะ มาลองดู นะครับตัวที่2นะฮะ ไวๆนะครับนะ โอเคนะ ก็อย่างเดิมนะครับ5นัดนะทอง2แล้วก็เงิน3นะครับนะตัวที่2ของโค Umarex นะ magazine เนี่ยถ้ามันแข็งนะครับ มีวิธีอย่างหนึ่งคือเอาไขควงเขี่ยตรงตัวของเขานะครับมันจะมีเดือยนะครับนี่นะ เขี่ยนิดเดียวนะครับนะมันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับตรงเดือยข้างในนะฮะเอาหาอะไรเขี่ยหน่อยนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนะโอเคเนาะ นี่นะฮะตามนี้นะครับ นะ magazine ก็เด้งแล้วนะครับตามปกติมันจะแข็งนิดนึงนะเพราะว่า magazine ของเขาค่อนข้างที่จะเดือยมันต่อกันนิดเดียวข้างในนะ คืออย่างที่บอกนะแพงนะครับแต่ว่า ระบบมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงเล่นยาก2 3ไหนนะแจมแล้ว นะ3นะ4 5เห็นไหมถ้าเป็นปลอกเงินเนี่ยจะแจมแล้วเพราะว่าปลอกมันยาวแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกว่าช่องรังเพลิงมันเล็กนะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิจริงๆแล้วเห็นเหมือนจะใหญ่นะแต่ว่ามันมีเหล็กโผล่มาอีกประมาณโอ้โหเนี่ยกี่เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องประมาณนี้นี่อันนี้คือรังเพลิงโบนะครับแต่จริงๆเมื่อกี้เขาแขวนด้วยลิ้นแม็กมันก็จะมีปัญหาของเขานะครับอันนี้ผมบอกนะครับนะก็ตามที่ผมแจ้งนะครับนะ มี safe เดี่ยวนะครับปรับลง นะครับอันนี้ผมบอกนะการ grip มือก็มีผลนะ โอเคนะครับ นะ เนี่ยไอตัวลิ้นแม็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยนะครับหาอะไรเขี่ยบ่อยมากเลยตรงเนี้ยนะผมบอกเลยเนี่ย มันเป็นที่บริษัทของเขาออกแบบมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับกับตัว เกี่ยวแม็กนะครับถ้ามันแข็งเนี่ยเราจะต้องหาอะไรเขี่ยนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบอกพี่เขาด้วยมันเป็นที่โรงงานนะแบบผมก็ทำอะไรไม่ถูกนะเพราะว่ามันเป็นที่โรงงานจริงๆนะครับจะแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้แต่ว่าแก้ด้วยวิธีนี้หายนะครับ เขี่ยนิดๆนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันงอมานิดนึงนะครับมันงอมานิดนึงจากเดือยมันนะฮะต่อมาตัวที่3นะฮะ <coughs> เหมือนกันนะครับ เห็นไหมไม่ออกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แขวนสไลด์เห็นไหมกดยังไงก็ไม่ออกนะฮะเพราะว่ามันลิ้นแม็กเห็นไหมแล้วก็ช่องรังเพลิงมันจะรูจริงๆแค่นี้เองนะครับกระสุนออกยากมากนะครับผมบอกไงว่า มันค่อนข้างที่จะแจมบ่อยนะครับนะแจมบ่อยแน่นอนนะครับนะ สำหรับคนที่ เล่นก็จะรู้นะครับตัวนี้นะครับนะโอเคเนาะ ก็ลั่นไกได้ปกตินะฮะเดี๋ยวผมจะลองคัดกระปอกทอง2แล้วก็เงิน3แต่ถ้าปอกทองเนี่ยน่าจะคัด smooth เลยนะครับถ้าปอกทองนะเมื่อกี้จากที่ดู smooth แน่นอนแต่ถ้าเป็นปลอกเงินเนี่ยมันจะติดแน่นอนเพราะปลอกเงินค่อนข้างจะยาวกับตัวปลอกทอง อยู่ประมาณมิลนึงนะฮะมิลนึงนะครับมันก็ทำให้ตัวเนี่ยเห็นไหมติดอีกแล้วแม็กตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับมีวิธีเดียวคือเขี่ยทีเดียวเนี่ยเขี่ยแค่นี้นะครับคือเขี่ยแค่นี้คือให้มันโดนนิดเดียว นะครับ ได้แล้ว นะฮะก็จะเป็นเทคนิคของเขาผมต้องพกไขควงไปด้วย เล่นปืนนะหนึ่งนะครับเนี่ยนะปลอกเงินสังเกตไหม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่องมันเล็กนะครับอย่างที่ผมบอกช่องมันเล็กนะทำให้การคัดปอกของกระสุนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา ของ Umarex นะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าจากที่ดูนะและโดยเฉพาะปลอกเงินด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปลอกทองเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับกระดิ่งแมวเลยนะครับนะถ้าเป็นปลอกทองนะดูใหม่หนึ่งนะครับเนี่ย พอไม่นี่มือเก่งนะมันก็จะไปโดนคันแขวนนะครับอ่ะสองนะครับเห็นไหมมันก็ไม่ค่อยออกเห็นไหมสามนะแต่เป็นปลอกทองเห็นไหมสี่นะครับจะออกดีเพราะฉะนั้นกับ
มือเก่ง
Umarex เนี่ยที่ผมทำให้ดูนี่ก็คือมันเหมาะกับปลอกทองนะครับปลอกเงินเนี่ยใส่ได้ไหมใส่ได้ยิงได้แต่ว่ามันจะติดและแจมนะเนื่องจากร่องรังเพลิง คือตัวระบบของเขาเองเนี่ยมันทำให้ตัวกระสุนแจมและติดนั่นเองนะครับเนื่องจากตัวระบบของเขาเองนะไม่ใช่ปืนมีปัญหาแต่อย่างใดนะปืนอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะระบบจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ด้วยแหละนะ ถ้าลั่นไม่ได้ปรับลงลั่นได้ผมแนะนำให้เป็นปลอกทองนะครับนะ ปลอกทองจะดีมากนะเดี๋ยวผมลองปลอกทองล้วนๆดูซินะ จะได้ดูว่ามันจะติดจริงไหมนะครับอันนี้ขอทองล้วนๆเลยนะเมื่อกี้มันมีเงินแซมนะครับว่าจะติดไหมนะครับขออนุญาตเก็บกระสุนเพิ่มนะฮะกระสุนหมดแล้วนะฮะ นี่ก็ปลอกทอง5นัดเลยนะฮะ เนาะปลอกทอง5นัดเลยนะครับอ่ะใส่ลงไปนะครับ ทีนี้ดูนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5ทองนี่ถือขั้นเยี่ยมเลยนะฮะทีนี้บอกว่าตัว Umarex เนี่ยถูกกับปลอกทองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกกองถ่ายเลยว่าปลอกทองใช้ได้เท่านั้นนะ ปลอกทองเท่านั้นนะครับสำหรับ Umarex นะ แล้วก็เรื่องลิ้นแม็กใส่ยากเนี่ยเขียนนิดนึงนะฮะเขียนนิดนึงนะต่อมาเป็น AKSA นะครับ191มาการตัวนี้โอ้โหผมมั่นใจเลยว่ามันดีแน่นอนนะครับนี่นะแม็กเด้งนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาค้างด้วย คันแขวนนั่นเองนะฮะช่องเขาจะเต็มนะครับนะช่องเขาจะเต็มจะขัดได้ดีนะฮะแต่ก็ดันถูกกับปลอกเงินอีกนะครับแล้วตัวนี้ก็มีระบบหลังอ่อนด้วยนะครับถ้าไม่กดหลังลั่นไม่ได้นะไม่เหมือน Umarex เมื่อกี้แล้วก็ขึ้น safe เดี่ยวด้วยนะครับก็ safe ได้นะครับ นะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะฮะ อันนี้ก็จะถูกกระปอกเงินนะครับผมก็จะลองคัดกระปอกเงินให้ดูเลยนะฮะแต่ปลอกทองเขาก็ใส่ได้นะ แต่ผมจะลองคัดกระปอกเงินให้ดูเมื่อกี้ไม่ถูกกระปอกเงิน แปลกเหมือนกันนะตัวนี้ต้องใช้กระปอกเงินนะ 1 2 3เห็นได้ไหม คัดออกมาได้ดีมากนะครับปลอกเงินนะลูกสไลด์ค้างปรับสไลด์ลงเนี่ยกดไม่ได้ก็ต้องดึงช่วยนะ ดึงช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ ไม่กดหลัง on นะนบขึ้นลั่นไม่ได้ขึ้น safe นะ เรียบร้อยนะครับนะ ตัวนี้จุกลำกล้องห้ามถอดเลยนะจะไม่เหมือนโค้ช Umarex อันนี้เขาจะมีจุกลำกล้องนะครับนะ โอเคเนาะผมก็รีวิวให้ดูนะครับอ่ะตัวที่2นะครับ นะ ลื่นนิดนึง ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแล้วก็ แม็กเด้งเลยนะครับเสียงสไลด์พอสไลด์ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็หลัง on ใช้งานได้จริงไม่กดหลัง on ไม่ได้ขึ้น safe เดี่ยวกดหลัง on ไม่ได้ปรับลง ลั่นได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะฮะ ลองดูการคัดปลอกกันสามนัดเหมือนเดิมนะฮะ พี่รันหรือเปล่า
น่าจะหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรับได้อ่ะถ่ายไม่ถ่ายไว้ก็ได้
สักครู่นะคะ
ก็ไปเดินไปหยิบก็ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะพี่ มาวันนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะหนูขอถ่ายคลิปให้เสร็จก่อน ค่ะค่ะค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อ่ะต่อกันนะครับ ก็พี่รันนะเจ้าของนี่แหละปืนทั้งหมดเนี่ยแหละครับนะก็อ่ะเดี๋ยวมาลองคัดปลอกเลยตัวที่2นะครับ 1 2 3นะครับเรียบร้อยนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะปรับลงนะครับ ถ้าไม่มีแม็กเนี่ยจะ เอาคันสไลด์ลงง่ายกว่า ไม่กดหลัง on ลั่นไม่ได้ขึ้น safe เดี่ยวนะครับกดหลัง on ลั่นไม่ได้ปรับลง เรียบร้อยนะครับ นะตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับเห็นไหมไม่มีติดเลยตัวนี้ผมบอกว่าถูกและดีนะครับแต่ผมบอกพี่รันไปแล้วนะผมบอกไปแล้วนะครับในแชทเห็นไหมนะครับนะถูกและดีกว่าตัวนี้ นะครับแล้วก็นะไม่กดหลัง on ลั่นไม่ได้นะครับขึ้น safe เดี่ยวกดหลัง on ลั่นไม่ได้ปรับลงลั่นได้นะครับ ผมบอกไปแล้ว <laughs> ผมบอกในแชทแล้วนะไม่ใช่ผมไม่บอกนะแต่แกจะให้ผู้กำกับอีกคนหนึ่งดูแต่แกได้พูดหรือเปล่าไม่รู้นะตรงส่วนนี้นะเพราะผมบอกไปในแชทไลน์นะฮะตรงนี้ นะครับส่วนนี้นะครับ อ่ะลองดูกันนะฮะ1นะครับ2นะครับ3เห็นไหม เห็นเลยไหม เห็นความแตกต่างไหมโอเคนะ ลั่นไปได้ปรับขึ้นมานี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนะ โอเคต่อมา Zoraki M906 นะครับก็เป็นตัวนางเอกนะที่เขาบอกจะให้นางเอกใช้นะครับก็ลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine นะครับแล้วก็ปรับลงนะครับ ปึ๊บนะครับตัวนี้เป็นงานนกนอกนะครับนะก็จะมีระบบ safe เฉียงลงไปลั่นไม่ได้ขึ้นมาลั่นได้ double single ได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะฮะ ตัวนี้คัดได้ดีอยู่แล้วทั้งสองแบบเลยเนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเคลองดูนะครับ1 2 3เห็นไหมเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับนะลงนะครับหลัง double single ง้างนกยิงนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เหนื่อยมากนะครับก็อย่างที่บอกนะ Umarex ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องพก นี่ไปด้วยนะ
ไขควง
ไป ทดสอบให้พี่รันเขาดูเนาะที่กองถ่ายนะครับเดี๋ยวจะตามไปดูแล้วกันก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากรีวิวให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวไปส่งกองถ่ายนะก็สำหรับใครอยากเป็นลูกค้าแอดเดียมาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปส่งกองถ่ายก่อนเนาะสวัสดีครับ จะบ๊ายบาย
<laughs>